ถามว่าเรื่องอะไร
อยากรู้อะไรถามมา
สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีอะไร
วันนี้
<laughs> วันนี้
เราจะมาคุยเรื่องช่วงนี้
อืม
11 โมง 23 นาทีอันนี้ไม่ใช่อันนี้เอาไว้เก็บ
โอ้ อ๋อไม่ใช่ป่ะ
อันนี้ไว้เก็บ
อืม
วันนี้ผมทำงานนะครับ กวาดหญ้า
ผมเนี่ยใช้คำว่าผมถูกไหมนี่
โอ้วันนี้หนูกวาดหญ้า
<laughs> หนู
มีใครสนใจเอาหนูไหมคะ
<laughs> อืม หนูเป็นไงหนูหนู
หนู
มีขนไม่มีขน
ไอ้ที่ไม่มีขนก็150 ที่มีขนก็120
อืม อ๋อ อันไหนดี
ไอ้ที่ไม่มีขนน่ะดี มันแบบโล่งๆ
<laughs>
สบายๆ
โอ้ ไม่รกเนาะ
ไม่รกด้วย
โอ้ ไม่ต้องลำบากเนาะ
มันต้องลำบากมันต้องแบบอะไรนะ
อืม ในโรงเรียนนี่ชอบใครเป็นพิเศษ
ถ้าไม่คุยชาวก็คุยโจ
<laughs>
มีสองคนแหละ
แล้วคนนี้ไม่ชอบอ่ะนี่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 ไม่รู้ไม่รู้นี่คนนี้อ่ะ
คนนี้เอาทุกวัน
<laughs>
คนที่นั่งอยู่โรงอาหารเอาทุกวันน่ะ
เอาทุกคนบอก
เอาทุกคนน่ะ
แล้วข้าวเที่ยงได้อะไรทานวันนี้
ก็ยังไม่มีเลยครับ
อ๋อค่ะแม่โอ้ลืมตัว
อ๋อค่ะขอโทษ
<laughs> อาการเริ่มต้นของฉีดวัคซีนมานะครับ
ไม่ใช่
อืม
ว่ากินกาแฟ
อืม
เลยก็กินแล้วก็ดี
เนี่ย กาแฟที่บอก
ใช่
ใครซื้อให้
ตาสยาม
โอ้ ซื้อที่ไหนนี่
ซื้อหน้าโรงเรียน
โอ้
กินแล้วคึกเลย
เยอะ
ตาสยามปล่อยงานเอง
อืม
กินแล้วคึกเลยอ่ะ
อืม
แต่พ่อเห็นครูเช้ามาเนี่ย
คึกเลย เห็นผู้ชายไม่ได้เลยเนาะ
เห็นผู้ชายไม่ได้อ่ะจะเอาอย่างเดียวอ่ะ
<laughs> เออผอใหม่เป็นไงบ้าง
โอ้หนอเรื่องนี้ผมไม่ครอบ ผม
<laughs> ผมไม่ยุ่ง ผมไม่ถนัดบ่
ไม่อยากคุยได้ไหมป้า
อ๋ออ๋อ
ดูแล้วก็แบบ
เออ เป็นไง ดูแลเป็นไง
ไม่ค่อยแบบ
อืม
ไม่ค่อยอันเนี้ย
อืม
แบบ
อยากได้ไหม
แกพูดเขมรน่ะ
อ่าก็พูดกับเมนกันเหมือนกันตัว
ถ้าไม่เอาคนเขมรน่ะ
<laughs>
จะเอาแบบซิ่งซิ่งดูแล้ว
เออสิงสิ
พอนี่แกไม่ค่อยซิ่งอ่ะ
อืมแกยังไม่มีเมีย
โอ้ มีอะไรเมียมายืนคุมตรงเนี้ย
<laughs>
แกลงออกจากรถฟอร์จูเนอร์แกยืนคุมเลยอ่ะ
บอก อ๋อ เห็นเมียแกแล้วบอก
เห็นแล้ว
โอ้
พอนี่แกใจดี
ใจดีแล้วแกไม่ค่อยพูดว่านี่ไง
แกไม่ค่อยคุยแต่เวลาแกขับรถมาแกไม่เคยคุยกับยามเลยอ่ะเหมือนพออภินัยแกจะขับรถรอ
อืม เอา ก็ไม่ถามเนาะไม่ถามเนาะเวลาเปิดประตูก็ถามหน่อยว่าทักทายไม่
ชะลอดู แกไม่เคยบอกนู่นบอกนี่เลยอ่ะ
โอนล่ะทักทายเขาโอนน่ะทักทายเขา
จะรู้แค่ขับรถนี่อะไรมาที่ท่านโทรวันที่หนึ่งออกรถฟอร์จูเนอร์ให้พอ
<laughs>
<laughs> ถูกวันที่16 เดือนตุลา
ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่
วัน
สิ่งแรกที่จะทำคืออะไร
ครั้งแรกอะ
สิ่งแรกที่จะทำ
ถ้าถูก สิ่งแรกอะ
ไม่ใช่ครั้งแรก <laughs>
สิ่งแรกที่จะทำก็
อืม ทำอะไร
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะเอารถฟอร์จูเนอร์ให้ผอ.คันหนึ่ง
โอ้ผอคนนี้นะ
ได้ผอ.คนนี้แหละ
โอ้
เอารถสี่ประตูมาให้ฉัน
อ๋อ
ผอ.
<laughs> แลกกันบ่
แลกกัน แลกกัน
โอ
เอาป้ายแดงไป
้ เอา ติงใช้ป้ายขาว
ฉันเอาไอ้ สีประตู
เอาครั้งที่สองทีนี้
ครั้งที่สองอะไรอีกวะ
เออ
จำไม่ได้อ่ะ
ซื้อรถให้ผอแล้วเนาะอันแรกอ่ะอันที่สองล่ะทำอะไรถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็ สร้างบ้านแล้วก็
อืม หาผู้ชายมาอยู่ด้วยกี่คน
จะหาครูเชา
<laughs>
ให้ครูเชาไปอยู่ด้วย
อะไรตายามจะอยู่กับใครนี่ถ้าไปอยู่กับตาเชาเนาะ โอ้ไม่รู้ไม่รู้เนาะ ไหนไม่รู้ไม่รู้สิ
ไม่รู้ผมไม่รู้
<laughs> เออฮาฮาเนาะ และอะไรกับข้าวเที่ยงนี่
ยังไม่รู้เลยอ่ะเดี๋ยวว่าจะไป
เนี่ยไม่รู้ไม่รู้อีกแล้ว
กดเงินจะไปซื้อน้ำพริกน้ำปลาร้าเนี่ย
<laughs> กดเงินซื้อน้ำพริกน้ำปลาร้า
ใช่
เงินออกแล้วบ่
ยัง
อ๋อ
ตังเหลือ
โอ้ เดือนที่แล้วยังใช้ยังไม่หมดเลย
ยัง
ปะโท
เหลือ500
ดู
เยอะไหม
ได้ซื้อผู้ชายได้ 3-4 คนแล้วนะ
ซื้อผู้ชายได้ 3-4 คนแหละ
เออ
500เขาก็ไม่อยากเอาอีกอ่ะ
โอ้นุ่นคันแดงไปไหนนุ่นคันแดง <laughs> โอ้
ที่รักไปเลยค่ะที่รัก
มาแล้วมาแล้วโอ้ของเทของเท
ใค รมา
ไม่มีไม่มีพอเราจะมา
พอจะมาพอมานี่ก่อน
เอา เอามีอะไรจะทิ้งท้ายคลิปนี้
ก็ วันนี้เนาะก็
อืม
ไม่มีเรื่องคุยเยอะแล้วก็แบบ
อืม
ก็วันนี้เหนื่อยด้วยเนาะก็ งานก็เยอะ
เยอะอะไรเห็นนั่งอยู่เห็นนั่งอยู่
ภาคบ่าย ไม่ได้นั่งอยู่ก็ว่าเมื่อกี้เองไปหายายเยาอาคารเป็ดเมื่อกี้เองแล้วก็ภาคบ่ายก็งานเยอะอีกงานอะไรหลายอย่างเขาจะเตรียมโต๊ะเตรียมเก้าอี้เขาจะ
<laughs> เอาบ่ โอ้ อืม อืม เออวันจันทร์นี่
เด็กนักเรียนเขาจะมา
ฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีน
อืม
ไม่รู้ว่าจะฉีดตรงไหน
โอนฉีดกี่เข็มแล้วนี่
เหลือ 2 เข็มครบแล้ว
อืม
ถ้า3 เข็มฉันให้ฉีดตรงกลาง
<laughs> ไม่ให้ฉีดที่แขนแล้วเนาะ
ไม่ให้ฉีดที่แขน
<laughs>
เอาหมอผู้ชายแล้วมาฉีดตรงกลางหน่อย
โอ้เลือกหมอเลือกหมอด้วย
เลือกหมอเอาหมอผู้ชาย
หมอผู้ชายเอาหมอทำไหมล่ะหมอทำ
ไหนหมอทับไหน
แล้วหมอผีไหม
หมอผีหมอผีเนาะ
โอ้หมอผีบอกเอาหรอก
โอเคโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับไม่ต้องไปมองข้างล่าง